สวัสดียามเช้าครับพี่น้องครับ นะครับพบพ้อกับผมอีกแล้วนะครับ สำหรับมื้อนี้นะครับมื้อนี้ผมใส่เอ่อ มุ้งดักกุ้งนะครับ <coughs> สิพาพี่พาน้องนะครับ มายามเบิ่งนะครับ มื้อนี้มาใส่อยู่สระหน่วยนี้ครับผม ยามเช้าอากาศดีๆครับพี่น้อง สระนี้บ่ได้อยู่ไกลบ้านครับผมอยู่ติดถนนนะครับอยู่ อ่าใกล้ๆบ้านเรานะครับใกล้ๆบ้าน <coughs> บรรยากาศก็ดีครับตอนนี้ก็หนาว ยามเช้านะครับบรรยากาศนะครับอยู่จังหวัดศรีสะเกษบ้านเรานะครับ หนาวแล้วครับพี่น้อง นี่ครับอยู่สระใหญ่ เมื่อคืนมาใส่ก็ โอ้ นะครับมีอยู่หนึ่ง สอง สามสี่ ห้านะครับ <coughs> เดี๋ยวเรามาลุ้น นะครับ มาลุ้นนำกันนะครับว่า โอ้ปลา สระหน่วยนี้คือปลาหลายแท้ ขออนุญาตเจ้าของสระเพิ่นแล้วนะครับ อา เดี๋ยวมาลุ้นครับ ถือบ่ ปึ๊บ มาผู้เดียวครับพี่น้อง อ๋อ ได้อยู่หนมหนึ่งเอ้า ปลาหลายคักพี่น้อง อืม โอ้ <coughs> พอได้ก้อยอยู่พี่น้อง เอามารวมๆกันเบิ่งนี่พอได้ก้อยอยู่ โอ้ เอา วางไว้นี่ก่อนเบิ่งพี่น้อง โอ้ ถืออยู่ครับถืออยู่ อืมอืม ปลามันสิลงสระพี่น้อง จั่งใด โอ้เนาะ เบิ่ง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  ป๊าดโต ตัวนี้ล่ะเป็นจั่งใด โอ้ เบิ่งพู้นพู้น ปลาหลายคักพี่น้อง มาเบิ่งหลังนี้ครับพี่น้อง อยู่นี่มีสองหลังครับ เมื่อคืนนี่ก็มาใส่นะครับก็ประมาณสองทุ่มนะครับพี่น้อง เอามาลุ้นอีกหลังหนึ่งครับ ลงได้บ่ล่ะ เออ ต้องได้เสียไม้ไว้ครับ มันเลิก เออ เป็นจั่งใดเดี๋ยวผมให้เบิ่ง ถึกบ่ค่อยหลายครับพี่น้อง โอ้แต่ปลาซิวปลาอิหยังนี่หลายคัก ผมเบิ่ง เอ้า ส่ำๆกันน่ะพี่น้อง กับหลังแรก <coughs> อืม คันรวมๆกันก็พอได้ก้อยเด้อพี่น้อง ส่ำสิกินยามเช้านี่ใส่ในสาเพิ่นนี่ แต่ว่าต้องขอก่อนเพิ่น ขอเพิ่นก่อนเด้อพี่น้อง อู้ปลาหลายคัก ปลาดิ้นปลาพอก ปูกปักปูกปักอยู่เลย พี่น้องเอ้ย ปีนี้นี่ สูบสานี่จะมันได้คักเด้อพี่น้อง เอามาลุ้นหลังนี้นำกัน <coughs> ถือบ่ผมบ่ได้เฮ็ดเหยื่อเองครับพี่น้อง โอ้ หลังนี่ หนัก หนักหอย ถือบ่กุ้ง กุ้งก็ถือหอยก็ถือครับพี่น้องป๊าดโธ่อ้าวกุ้งก็หลายอยู่ หอยก็หลาย เอาถือไม้ไปนำพี่น้อง ไป เดี๋ยวไปลุ้นสองหลังฟังผุนครับผม มาครับ อีกสองหลังที่เหลือครับพี่น้อง มาลุ้นซอยกันครับพี่น้อง หลังนี้จมคักเลย เอ้าถือแน่บ่ <coughs> โอ้ เสียบแน่นแท้ มาลุ้นนำกัน เอ้ย หอยเอเล่ เอากุ้งกระถือครับพี่น้อง เอา บ่ได้ถือแต่หอย กุ้งกระถือ ถืออยู่ครับถืออยู่ กุ้งครับ ใส่กุ้ง ถือ พี่น้องก็อยากเบิ่ง
โอ้ได้หลายแท้ เสียสารบ่
แมน
กูถือหลายแท้นี่กุ้งได้บ่เนี่ย
กุ้งกับหอย
หอยอ่ำ
หาหลังเลยนี่เดี๋ยวถ้าเบิ่งเดี๋ยวสิแล้วล่ะเดี๋ยวสิเบิ่ง
ไอ้ย่างหมดแล้วบ่
หรืออีกหลังหนึ่ง ก็ประมาณนี้ล่ะ หรืออีกหลังหนึ่งพี่น้อง แต่ว่าปลาหลายคัก เออ แม่นผู้ใดใส่รอบผู้ใดใส่รอบอยู่หัน มันถือกอยู่แล้วแต่ว่าหังใส่บ่เป็นรอบบ่ค่อยดี โอ้ยคันใส่ดีๆนะ บ่ เออคันใส่ดีๆนี่บ่ทน มาหลุดหลังนี่ครับพี่น้อง พอหันกระถือกหลายเติบอยู่พี่น้องกันเอาร่วมกันก็สิได้ประมาณ อู้ สองครับขีดอยู่ดอก เอ้า มาลุ้นหลังนี่ครับพี่น้อง ลุ้นน้ำกันไอ้ นี่บ่ค่อยถือปานใด อ้าว ถืออยู่ ไปครับ <coughs> เดี๋ยวเบิ่ง สรุปนำกันเด้อพี่น้อง ฮะมาแล้วพี่น้อง มาร่วมเบิ่ง มาสรุปให้พี่น้องเบิ่ง ได้บ่ ปาดโธ่ พี่น้องเห็นบ่ ถืออยู่ครับพี่น้องหมานอยู่ครับหมานอยู่หมานหมานหมานครับมื้อนี้ครับ เอาสำนี้ก็เอาครับพี่น้อง เอาจากลากันไปก่อนครับพี่น้องครับ คลิปนี้